ตอนที่ห้าร้อยห้าชื่อตอนว่าความคืบหน้าของสงคราม แม้ว่าระดับของงูเหลือมทั้งแปดตัวจะอยู่ในระดับเริ่มต้นของระดับ เอส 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 แต่ผิวหนังของพวกมันนั้นทั้งหยาบและก็หนา รวมถึงเกล็ดของพวกมันนั้นหนาเป็นอย่างมาก ความถึกทนของพวกมันจึงน่ากลัวเป็นอย่างมาก ในตอนแรกพวกแข็งแกร่งในระดับ เอส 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 เหล่านั้นต่างก็เริ่มที่จะหยุดยั้งพวกมันได้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน พวกแข็งแกร่งในระดับ เอส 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 ก็ถูกงูเหลือมเหล่านั้นโจมตี และก็ไม่มีแรงที่จะต่อสู้กับพวกมันกลับไป อย่างไรก็ตาม แม้ว่างูเหลือมทั้งแปดตัวนี้จะน่ากลัว แต่มันก็มีจำนวนน้อยในช่วงเวลาสั้นๆ ผู้มีพลังระดับ เอส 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 ที่แข็งแกร่งมากกว่าหนึ่งโหลที่เอาชนะงูเหลือมเหล่านั้น และทำให้พวกมันบินหนีไปได้ทีละตัว เมื่อเห็นเช่นนั้น ชายหนุ่มที่อยู่ในอากาศก็โบกมือทันที และงูเหลือมทั้งแปดตัวนั้นก็พันรวมตัวกัน จากนั้นก็เริ่มกลืนและหลอมรวมกันอีกครั้ง หลังจากมันสงบลงแล้ว พวกมันก็กลายร่างกลายเป็นงูเหลือมยักษ์อีกครั้ง งูตัวนี้มีแปดหัวในตัวเดียวกัน ความแข็งแกร่งของมันอยู่ในจุดสูงสุดของระดับ เอส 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 ผู้ที่แข็งแกร่งที่อยู่ในระดับ เอส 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 กว่าสิบคน ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากงูเหลือมตัวนี้ และพวกเขาก็กระเด็นออกไป มันช้าเกินไป ข้าไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการปรับปรุงสายเลือดที่ทรงพลัง ซึ่งอยู่ในร่างกายของข้า ชายหนุ่มที่อยู่บนท้องฟ้าได้กล่าวขึ้น จากนั้นเขาก็หักแขนของเขา และมันก็งอกขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลาสั้นๆ และแขนที่หักทั้งสองข้างก็ได้เปลี่ยนไปอย่างช้าๆ และกลายเป็นวัตถุประหลาดสองชิ้น ทางด้านซ้ายเป็นค้างคาวเลือดที่ทรงพลัง ทางด้านขวาเป็นมนุษย์หมาป่าที่กระหายเลือด ไป ไปสู่พวกมันมาซะ โดยเฉพาะเลือดของผู้แข็งแกร่ง ชายหนุ่มคนดังกล่าวได้กล่าวขึ้น ได้ นายท่าน ค้างคาวดูดเลือดและหมาป่าที่น่ากลัว ได้พูดออกมา พร้อมกับวิ่งไปหาคนที่มีพลังด้านล่าง ในเวลาเดียวกัน หนวดจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ด้านหลังของชายหนุ่มคนนั้น มันก็แตกออกจากกัน และกลายเป็นหนูตาแดงตัวสีดำ วิ่งไปบนพื้นที่ของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง ครู่ต่อมาในเขตจังหวัดเอส ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยค้างคาวเลือด พื้นเต็มไปด้วยหนูตาแดงขนาดใหญ่ และก็มีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังอีกสามตัว ไม่กี่วันต่อมาหลายพื้นที่ในเขตจังหวัดเอสก็ถูกปล้นชิงโดยสัตว์ประหลาดเหล่านี้ และจำนวนผู้เสียชีวิตก็มากกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากพวกญี่ปุ่นครั้งล่าสุดหลายเท่า ซึ่งยากที่จะวัดได้ และความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดที่อายุน้อยนี้ มันก็มีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็มีปรมาจารย์หลายคนเข้ามาเพื่อจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดที่ดูน่ากลัว แต่เจ้าสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังตัวนั้นกลับหายไปทันที เมื่อมันเห็นผู้แข็งแกร่งปรากฏตัว ใกล้แล้ว ขอเงียบไปสักพัก พอเลือดหมดแล้ว ข้าจะกลับมาฆ่าอีกครั้ง เมื่อนั้นเด็กหนุ่มก็ประหลาดใจและบินไกลออกไป เบื้องหลังสัตว์ประหลาดหนุ่มยังมีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังอย่างงูยักษ์แปดหัว ค้างคาวเลือด มนุษย์หมาป่าที่ดูน่ากลัว และก็หนูยักษ์สีดำพร้อมกับดวงตาสีแดง ในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา เขตจังหวัดเอ็ดได้ประสบความเสียหายอย่างหนัก มนุษย์นับไม่ถ้วนล้วนแต่ตกตายลง และสูญเสียเป็นจำนวนมาก แม้แต่คนในระดับ เอส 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 ที่แข็งแกร่งหลายคนก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต นี่ถือเป็นภัยพิบัติที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วทั้งโลก ในไม่ช้า สิ่งนี้ทำให้ผู้คนต่างก็ตื่นตระหนก ตัดฉาก หลินเฟิงที่อยู่ในพื้นที่รองไม่ได้รับรู้ถึงภัยพิบัติดังกล่าว ซึ่งมันกำลังเกิดขึ้นกับโลกหลัก เพราะเขากำลังยุ่งอยู่กับการรวบรวมเผ่าทั้งสี่และฟื้นฟูพวกมัน เกือบสิบวันผ่านไปในโลกหลัก และเป็นหลายเดือนในโลกรอง ในตอนนี้หลินเฟิงค่อนข้างแตกต่างจากคนเดิม ในตอนนี้จือกัวกำลังถูกสวมอยู่บนร่างกายท่อนบนของเขา บาดแผลหลายแห่งบนร่างกายของเขาถูกพันไปด้วยผ้า อย่างไรก็ตาม เขามีความสุขมาก เพราะภายใต้การนำของเขา เขาได้เห็นอีกสามเผ่าภายในภูมิภาคถูกขับไล่ออกไป การบาดเจ็บของเขาทั้งหมดถูกทิ้งเอาไว้เบื้องหลังจากการต่อสู้ของศัตรูของตน ไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคตะวันตก ภาคเหนือ หรือภาคตะวันออก ตราบใดที่ผู้คนได้ยินชื่อของหลินเฟิง ต่างก็พากันรู้สึกหวาดกลัว และจนต้องหนีไปทันที บางทีพวกเขาไม่ต้องทำสงครามด้วยซ้ำ พวกคนเหล่านี้ก็ยอมจำนน การต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุด คือการต่อสู้กับกองทัพทางภาคตะวันออก จอมพลศัตรูพลันออกมารบด้วยความแข็งแกร่งที่หลินเฟิงประเมินว่าน่าจะอยู่ในระดับ เอส เอส หลินเฟิงและมังกรแสงได้เปลี่ยนร่างกลายเป็นสัตว์ปีศาจและต้องใช้เวลาหลายร้อยรอบก่อนที่เขาจะพ่ายแพ้และหนีไป อย่างไรก็ตามหลินเฟิงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน ด้วยวันเหล่านี้จึงเปรียบได้กับการที่เขาใช้ไปกับการฝึกฝน ในเวลานี้ผู้คนในดินแดนทางใต้ต่างก็ยกย่องให้หลินเฟิงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม แม้แต่จอมพลซิวซางไห่ก็ยังสละตำแหน่งโดยอัตโนมัติและให้หลินเฟิงเข้ารับตำแหน่งจอมพลแทน ในพริบตามันผ่านมาแล้วกว่าครึ่งปี และจะถึงปีในอีกไม่กี่เดือน หลินเฟิงนั่งอยู่ในกระโจมขนาดใหญ่และพูดกับตัวเอง ในเวลานี้รูปลักษณ์ของหลินเฟิงได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ใบหน้าของเขามีหนวดเขาและผมที่ยุ่งเหยิง ดวงตาของเขากลับดูสง่างามและก็เฉียบคม มันไม่มีความรู้สึกโกรธเคือง แต่มีความมั่นใจในตัวเองอยู่ที่ระหว่างคิ้วของเขา เป็นเวลากว่าครึ่งปีในทุกๆวัน ยกเว้นวันที่ต่อสู้ เขารู้สึกเหมือนกับมันผ่านไปครึ่งทศวรรษแล้ว เขาคุ้นเคยกับความแข็งแกร่งของตัวเอง หลินเฟิงวางแผนที่จะกลับไปทำสัญญากับสัตว์วิญญาณอีกสองชนิด เพื่อให้ระดับของเขาสามารถทะลวงไปได้เร็วที่สุด มันเป็นฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ แต่หัวใจของเขายังคงร้อนรุ่ม เพราะเขาเป็นห่วงคนที่อยู่ในใจของเขา และรอคอยที่จะออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด เข้ามา หลินเฟิงตะโกนในเต็นท์ ขอรับ พอหลินเฟิงกล่าวจบ ทันใดนั้น ทหารสองคนก็เข้ามา หลินเฟิงมองไปที่พวกเขาและกล่าวว่า ไปเรียกนายพลทั้งหมดมา หารือเกี่ยวกับสงคราม ขอรับ แต่ท่านบาดเจ็บอยู่นะผู้บัญชาการ ทหารได้เอ่ยถามออกไป ไม่ต้องห่วงข้าใกล้จะหายดีแล้ว หลินเฟิงได้กล่าวออกไป ขอรับ และจากนั้นทหารทั้งสองก็จากไปทันที เขาบอกกับทหารของเขาไป ทั้งๆที่บาดแผลของเขายังคงไม่หายดี แต่หลินเฟิงไม่มีเวลาแล้ว เขาต้องการจะรวมเผ่าทั้งสี่โดยเร็วที่สุด แล้วก็รวมสิ่งที่เรียกว่าภาชนะศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็หาวิธีออกไปจากสถานที่แห่งนี้ หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนกว่าสิบคนเดินเข้ามาที่เต็นท์ของหลินเฟิง แต่ละคนมองไปที่หลินเฟิง คนมาครบกันหมดแล้ว ทำไมเราไม่คุยแผนการครั้งต่อไปกันล่ะ หลินเฟิงมองไปยังผู้คนที่อยู่ที่นี่และกล่าวขึ้น ในเวลานี้มีผู้คนมากมายกว่าหนึ่งร้อยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ตัวตนของพวกเขาอยู่ในระดับสูงสุดของนายพล แต่ละคนมีกองกำลังมากกว่าหนึ่งแสนคนอยู่ในมือของพวกเขา พวกเขาแต่ละคนอยู่ในระดับใหญ่ๆทั้งนั้น แต่พอพวกเขามาอยู่ต่อหน้าของหลินเฟิง แต่ละคนก็ต้องให้ความเคารพด้วยความเคร่งขรึมและไม่มีร่องรอยของความหยิ่งยโสเลย คนเหล่านี้ล้วนแต่พ่ายแพ้ให้กับหลินเฟิงในทุกวิถีทาง จากนั้นก็ถูกปราบปรามโดยเขาจนอยู่หมัด และแน่นอนว่ามีนายพลหลายคนจากเผ่าทางใต้ เช่นแม่ทัพหลี่ปินรวมถึงคนอื่นๆ ท่านจอมพลด้วยอาการบาดเจ็บของท่านในตอนนี้ ท่านยังสู้ไหวงั้นหรือ ซิลซานไห่ได้กล่าวออกมา ในความเป็นจริง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมหลินเฟิงจึงได้กังวลมาก เพราะพวกเขาเพิ่งจะชนะการต่อสู้ได้ไม่กี่วัน ในเวลานี้ผู้คนจากอีกสามเผ่าในภูมิภาคที่ต่างกัน ต่างก็ถอนตัวออกไปจากดินแดนทางใต้ พวกเขาสามารถหยุดการต่อสู้ได้อีก สองสาม ปี อีกอย่าง ถ้าผู้คนในอีกสามสมรภูมิได้ยินชื่อของหลินเฟิงก็จะรีบหนีไป แต่หลินเฟิงไม่มีเวลาแล้ว เขาต้องการที่จะกอบกู้แผ่นดินทั้งสามโดยเร็วที่สุด ไม่เป็นไร มาคุยกันดีกว่า ว่าเราจะโจมตีเผ่าไหนต่อ